พระอาจารย์ธุดงค์มาจากปทุมธานี สิไปแม่น้ำโขง เอ้ย สิไปฮิมมูล แล้วก็ออกไปลาวว่าซั่น เงินเพิ่นก็บ่เอา ให้เงิน ถวายเงินก็บ่เอา ให้อิหยังก็บ่เอา
ว้าว
เพิ่นเป็นพระ เพิ่นใช้เงินบ่ได้ เพิ่นซื้อของบ่ได้ เพิ่นก็เลยไหว้วานให้ว่าไปซื้อยาให้แหน่ เพราะเพิ่นย่างตีนเพิ่นแตกเบิด สาธุนะครับอาจารย์ สาธุ สาธุ ลูกหลานก็สิค่อยส่งไปได้จนสุดทางพี้ละ พระอาจารย์ธุดงค์มาจากปทุมธานี สิไปแม่น้ำโขง เอ้ย สิไปฮิมมูล แล้วก็ออกไปลาวว่าซั่น เดินมา อุ้ย แน่นอนแฮง ผมอยากให้เห็นสนพระเนี่ย ก็ลืมบอกไปว่าผมได้พ้อพระอาจารย์แล้ว รอบหนึ่งก็คือตอนที่เอาของเอาหยังมาถวายเพิ่นนี่ล่ะ แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระ เพิ่นใช้เงินบ่ได้ เพิ่นซื้อของบ่ได้ เพิ่นก็เลยไหว้วานให้ว่าไปซื้อยาให้แหน่ เพราะเพิ่นย่างตีนเพิ่นแตกเบิด ผมน่ะเป็นทหารมา ฝึกมาก็หลายพอสมควรเลย ฮู้เลยว่าการย่างในระดับนี้นี่ จนส้นตีนแตกนี่ มันแบบเป็นการย่างที่หนักหนาสาหัสแฮง โอ้ย เงินเพิ่นก็บ่เอา ให้เงิน ถวายเงินก็บ่เอา ให้อิหยังก็บ่เอา ก็ได้แต่ถวายนมก็ขอร้องให้เพิ่นเอาเนี่ย เพราะเพิ่นเดินทางไกลเนาะ ผู้ใดพบเห็นย่างจากเส้นนี้ทุ่งเทิงเดชอุดมไป ผ่านหน้าบ้านก็เนาะ มันบอกกันบ่ได้ดอกว่าต้องเฮ็ดอิหยังหรือบ่เฮ็ดอิหยังก็แหน่จักหน่อย ของแท้ครับ ของแท้ ผมเบิ่งแล้วสัมภาระที่อาจารย์เพิ่นสะพายมานี่ มีแต่ดีๆ ทั้งนั้นเลย สาธุเด้อครับอาจารย์ สาธุ สาธุ ลูกหลานก็สิค่อยส่งไปได้จนสุดทางพี้ละ ส่ำสิไปได้